สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอบรมภาษาจีนออนไลน์ ในโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการค่ะ ในตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่สี่แล้วค่ะ ได้เรียนกับเหล่าซืออาหมิงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในตอนที่สี่นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างค่ะ ในตอนที่สี่นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในสไลด์กันนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับการซื้อขายนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นพื้นฐานในการทักทายลูกค้าเลยนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะอ่ะดูด้านบนนะคะ ภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าหนีหาวนะคะหนีหาวหนีหาวแปลว่าสวัสดีนะคะ ต่อไปประโยคด้านล่างนะคะ มีทั้งหมดสี่คำนะคะ ก็จะอ่านว่าฮวนหญิงกว้างหลินนะคะฮวนหญิงกว้างหลิน แปลว่ายินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสไลด์ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นประโยคที่ใช้ถามนะคะว่าเธอต้องการซื้ออะไร เธอต้องการซื้ออะไร เธอนะคะ เธอภาษาจีนพูดว่าไงคะ อ่า เธอก็คือหนีนะคะ ตั้งต้นมาเป็นหนีเลยนะคะ หนี ต่อไปคำว่าเสียง เสียง แปลว่าอยาก หรือว่าต้องการนะคะ หมาย หมาย หมายแปลว่าซื้อค่ะ ต่อไปเฉินเมอ เฉินเมอ เฉินเมอแปลว่าอะไร ประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณต้องการซื้ออะไรนะคะ你想买什么你想买什么นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูตรง ตรงกรอบสีแดงนะคะ ตรงกรอบสีแดง อันนี้เขาจะใช้ถามนะคะ ก็คือกรณีถามแม่ค้านะคะ你卖什么你卖什么ก็คือเธอขายอะไรนะคะ ตั้งต้นมาเป็นหนีนะคะ หนีก็คือประโยคคำถามก็คือเธอนะคะ เธอ ต่อไปตัวนี้อ่านว่าไม่นะคะ ไม่ใช่หมายนะคะ อันนี้ไม่ ไม่แปลว่าขายนะคะเฉินเมอแปลว่าอะไรนะคะหนีไม่เฉินเมอก็คือเธอขายอะไร ต่อไปเรามาดูสไลด์ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวดูตามเราชื่อเลยนะคะ ค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ อ่านว่าหมาย หมาย หมายแปลว่าซื้อค่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ไม่ ไม่ ไม่แปลว่าขายค่ะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ สองคำนี้มันจะไป จะไปสอดคล้องกับภาษาไทย ซึ่งเขาจะเอามาล้อเล่นกัน หมายซื้อ ไม่ขาย ซึ่งเขาจะพูดกันแบบล้อเล่นนะคะ ก็ประมาณว่าไม่ซื้อก็ไม่ขาย เทคนิคการจำนะคะ ไม่ซื้อไม่ขาย อ่า ก็คือหมายซื้อไม่ขายนะคะ ต่อไปมาดูประโยคด้านบน ตรงกรอบสีฟ้าก่อนนะคะ อ่านว่า你想买什么你想买什么ก็คือเธอต้องการซื้ออะไร เธอต้องการซื้ออะไร ต่อไปตรงสีแดงๆชมพูชมพูตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า你卖什么你卖什么ก็คือเธอขายอะไรนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถามนะคะว่านี่คืออะไร อ่ะ นี่คืออะไร นี่คำว่านี่ในภาษาจีนจะอ่านว่าเจอนะคะ เจอ เขาประโยคนี้เขาอ่านว่า这个是什么这个是什么อันนี้คืออะไรหรือว่านี่คืออะไรก็ได้นะคะ ต่อไปตรงสีฟ้ากรอบสีฟ้าภาษาจีนก่อนนะคะคำว่าหน้า หน้าแปลว่านั่นนะคะ ระหว่างคำว่านี่กับคำว่านั่นจะมีการใช้ที่แตกต่างกัน เจ้อคือนี่ หน้าคือนั่น คำว่านี่ก็คือสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา เราจะใช้เจ้อนะคะ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเราจะใช้เจ้อ ต่อไปคำว่าหน้า คือสิ่งที่มันอยู่ไกลตัวเรา เราไม่สามารถที่จะไปหยิบหรือว่าไปเอื้อมมันได้ อยู่ไกลมากนะคะ ไม่สามารถที่จะหยิบจับได้ เราใช้คำว่าหน้าก็คือนั่น ถ้ามันอยู่ใกล้ก็ใช้คำว่าเจ้อก็คือนี่นะคะ เรามาดูประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่า那个是那个是那个是ก็คืออันนี้คือจุดๆๆๆคืออะไรนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ก่อน อ่า เห็นไหมคะ คำศัพท์ 这个这个อันนี้นะคะ ต่อไป那个อันนั้น ซึ่งจะมีการใช้ที่แตกต่างกัน สังเกตได้ง่ายๆคือระยะของสิ่งของนั้นๆนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะ เขาบอกว่าประโยคสีแดงนะคะ ประโยคสีแดง เขาบอกว่า这个是什么这个是什么ก็คือ อันนี้คืออะไร หรือว่านี่คืออะไรอ่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะ ประโยคสีฟ้า เขาบอกว่า那个是จุดจุดจุดให้เราเติมสิ่งของสิ่งนั้นลงไปที่จุดจุดจุดก็คือนั่นคืออะไรอะไรอะไร อย่างเช่นจะบอกว่าอันนั้นคือกระเป๋า ก็บอกว่า那个是书包ค่ะ ถ้าจะบอกว่าอันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไรใช่ไหมคะ ก็ให้เติมสิ่งของเหล่านั้นลงไปที่จุดๆๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกัน อันนี้จะเป็นการถามแล้วค่ะ การถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาเท่าไหร่ เวลาเราจะไปซื้อของเราก็ต้องสอบถามราคาก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ เราจะถามภาษาจีนว่ายังไง จะถามว่า这个多少钱这个多少钱ก็คืออันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลตัวเรานะคะ เราจะไม่ใช้เจอ เราจะไม่ใช้เจอ เราจะตัดตัวนี้ออกไป เราจะเปลี่ยนเป็นหน้ามาแทนนะคะ เราจะใช้ว่า那个多少钱那个多少钱ก็คืออันนั้นน่ะราคาเท่าไหร่ ต่อไปเรามาดูจำนวน เรามาดูว่าอ่ะหนึ่งอันเนี่ยขายราคานี้นะ พูดว่ายังไงนะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าหนึ่งอันหนึ่งร้อยบาท ภาษาจีนพูดยังไงนะคะ อ่าเขาบอกว่า一个一百泰铢一个一百泰铢อันนี้ก็คือหนึ่งอันน่ะหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะแปลง่ายๆเลยนะคะ ดูสังเกตดูนะคะคำว่าหนึ่งตรงนี้นะคะหนึ่งก็คือ อี เห็นไหมคะ ต่อไปคำว่าอัน อันภาษาไทยนะคะ อันอันนี้เป็นลักษณะนามนะคะ บอกจำนวนใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ค่ะ ภาษาจีนนะคะ อ่านว่าเกอนะคะ อีเกอนะคะ อีเกออีป่ายไทจูอ่ะหนึ่งอันหนึ่งร้อยบาท อีป่ายไทจูก็คือหนึ่งร้อยบาทไทยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไทยก็คือไทยอ่าเป็นสกุลเงินไทยเลยนะคะ ตรงนี้นะอ่าต่อไปนะคะ เราก็เปลี่ยนตัวเลขเฉยๆ ถ้าสมมติว่ากี่อันกี่อันอ่ะสามอันสามร้อยบาทพูดยังไงก็คือซานเกอร์ซานป่ายไทจูซานเกอร์ซานป่ายไทจูประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปสไลด์ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์นะคะ สไลด์นี้นะคะ เขาจะบอกว่าตัวสาวเฉียนตัวสาวเฉียนก็คือราคาเท่าไหร่นะคะ เกอแปลว่าอันเป็นลักษณะนาม ใช้บอกจำนวนนะคะ ต่อไปไทจูไทจูแปลว่าบาทนะคะ เป็นสกุลเงินนะบาท ต่อไปค่ะ อันนี้คือเป็นประโยคเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นประโยคเมื่อกี้เลย这个多少钱这个多少钱ก็คืออันนี้กี่บาทคะ บอกว่าหนึ่งอันหนึ่งร้อยบาทก็一个一百泰铢一个一百泰铢ต่อไปค่ะ ก็เรียงตามตัวเลขไปเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ สมมติว่ามาไม่ใช่ตัวเลขในนี้ จะบอกว่าสี่ร้อยจะบอกว่าสี่ร้อยบาท สี่อันสี่ร้อยบาท ก็จะบอกว่า四个四百泰铢四个四百泰铢แบบนี้ค่ะ ไปสไลด์ต่อไปค่ะทุกคน แล้วก็จะมีกรณีที่ต่อรองราคานะคะ ต่อรองราคากันเกิดขึ้น ก็จะพูดว่าสมมติเขาจะบอกว่า อุ้ย อันนี้แพงเกินไป ถูกลงหน่อยได้ไหม ถูกลงหน่อยได้ไหม เขาก็จะบอกว่า 太贵了太贵了นี่คือแพงมากเลย 太贵了便宜一点吗可以便宜一点吗อ่ะก็คือแพงมากเลยอ่ะ สามารถถูกลงนิดนึงได้ไหม แต่ว่าถ้าเวลาเราจะไปซื้อของใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่าโอ้ย太贵了便宜一点吗อ่า ก็คือแบบว่าแพงไปแล้วอ่ะ ขอถูกหน่อยได้ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่พ่อค้าจะตอบกลับเราละ จะตอบกลับเราละว่าอ่ะอันเนี้ยให้ถูกมากจริงๆนะนะ ถูกแล้วฉันลดไม่ได้แล้ว เขาก็บอกว่า很便宜了很便宜了ก็คือถูกสุดๆแล้วนะ ถูกมากแล้วนะ มันต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เป็นคำศัพท์ เป็นคำศัพท์นะคะ คำว่ากุ้ย กุ้ยแปลว่าแพง กุ้ยแปลว่าแพง เพียนอี้แปลว่าถูกนะคะ เพียนอี้แปลว่าถูก ต่อไปอีเตียน อีเตียน นิดหน่อย เรามาดูประโยค เป็นประโยคเมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่า太贵了可以便宜一点吗太贵了แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม ใช่ค่ะ太贵了แปลว่าอุ้ยแพงจังเลยอะแพงไปแล้วนะ ต่อไป可以便宜一点吗ก็คือสามารถลดราคาให้หน่อยได้ไหม ถูกลงหน่อยได้ไหม อันนี้คือเป็นบทบทสนทนาของลูกค้านะคะ ลูกค้าที่ต่อรองราคา <laughs> ต่อไปค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงสีฟ้าก็จะเป็นบทสนทนาของคนขายเหลาป่านนะคะ เหลาป่านก็คือพ่อค้า พ่อค้าก็บอกว่าเหินเพียนอี้เหรอ เนี่ยถูกสุดๆแล้ว ต่อไปเรามาดูต่อไปค่ะ อ่ะ เขาบอกว่า สมมติว่าเราลดราคาไปแล้ว ต่อรองราคาไปแล้ว พ่อค้าลดราคาไม่ได้แล้ว หรือว่าลดไปแล้ว อ่ะ เราก็จะบอกว่า那我要这个那我要这个ก็คืองั้นฉันเอาอันนี้แหละ ต่อไปพ่อค้าก็好的好的โอเค อ่ะ เขาบอกว่า那我要这个งั้นฉันเอาอันนี้นะ แล้วก็พ่อค้าก็ตอบกลับมาว่าโอเค อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะว่าการต่อรองราคาแบบง่ายๆนะคะ แบบสอบถามราคาแบบง่ายๆ เราซื้อเอาแบบง่ายๆเลยนะ ไม่เอายากเกินไปนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่มีพื้นฐานใช่ไหมคะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็จะใช้คำศัพท์ที่ง่ายที่สุดในการสื่อสารนะคะ
老师หมิงคะ เธอต้องการซื้ออะไรภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ
ค่ะ ถ้าเราจะพูดว่าเธอต้องการซื้ออะไรภาษาจีนนะคะ ก็คือ你要买什么你要买什么แปลว่าคุณต้องการซื้ออะไรคะนะคะ ต่อไปถ้าจะบอกว่าฉันต้องการซื้ออะไรนะคะ อย่างเช่น ฉันต้องการซื้อรองเท้านะคะ พูดว่าไงคะ
我要买鞋子。
我要买鞋子นะคะ แปลว่าฉันต้องการซื้อรองเท้านะคะ สมมติว่าเราจะถามเขาว่าขายอะไรนะคะ เธอขายอะไรนะคะ ก็ถามว่า你卖什么นะคะ
我卖书包。
อ่า我卖书包นะคะ ก็คือฉันขายกระเป๋านะคะ我卖书包ก็คือฉันขายกระเป๋านั่นเองค่ะ
老师หมิงคะ
ค่ะ
ถ้าเราจะถามว่านี่คืออะไรภาษาจีนพูดว่ายังไงเหรอคะ
ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่านี่คืออะไรใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า这个是什么ก็คืออันนี้คืออะไรนะคะ这个是什么ถ้าเราจะบอกว่านั่นคืออะไรก็คือ那个是什么นะคะ แล้วแต่ว่าสิ่งของนั้นจะอยู่ใกล้ตัวเราหรือว่าอยู่ไกลตัวเรา ถ้าอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ เราก็จะใช้คำว่าเจอนะคะ ส่วนถ้ามันอยู่ไกลตัวเรา เราก็จะใช้คำว่าหน้าค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นี่คืออะไรนะคะคำว่านี่นะคะ ก็จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ อย่างเช่น这个是衬衫นะคะ นี่ก็คือเสื้อเชิ้ตนะคะ ต่อไปถ้าใช้คำว่าหน้านะคะ ก็อยู่อยู่ไกลจากตัวเรานะคะ อย่างเช่น那个是裤子นะคะ那个是裤子ก็คือนั่นคือกางเกงนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนการซื้อขายในภาษาจีนนะคะ เราก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าถ้าเราจะถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ จะพูดว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่า อย่างเช่นนะคะ เราจะถามว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็บอกว่า这个多少钱นะคะ这个多少钱ก็คือตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ这个多少钱？
这个三十泰铢。
哦，太贵了，便宜一点吗？
很便宜了。
嗯，那要这个。